ไปแลพี่น้องครับผม สวัสดีครับผม ไปแลว่าไปกินข้าวร้านไหน เห็นว่าร้านนี้หรอยว่ะ ในปั๊ม ปตท. ของโกฟัน <coughs> สี่แยกหนองหว้า เราเลี้ยวซ้าย ว่าหรอย กับข้าวไม่แพง สี่แยกหนองหว้าเลี้ยวซ้าย
เราเลี้ยวซ้ายกลับมา
ถือกล้องเห็นกัน ถ่ายไปกันพี่น้องเออ ถ่ายไปกัน นัวปั๊มทุกคนนี่แหละไม้ปั๊ม ปตท. สี่แยก เลยสี่แยกหนองหว้า ทางไปโคบกไป เห็นว่ากับข้าวหรอยไม่แพง ลองมากินแลพี่น้องครับผม เนี่ยปั๊มเนี่ยพี่น้อง ปั๊ม ปตท. อยู่ปั๊มเนี่ยพี่น้องเออ ปั๊มโกฟัน เดี๋ยวเข้าไปเลยพี่น้อง
โน่ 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 ไปใกล้กัน
มันคือร้านกระทะเหล็กพี่น้อง ผมเห็นในติ๊กต็อกกันนี่ เลยมาสั่งกิน เดี๋ยวจอดรถก่อนพี่น้องเออ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้อง พี่น้องรับชมในประเทศต่างประเทศ มากินข้าวบ่าวสิทธิ์พี่น้อง วันนี้พาลูกพาเมียมากินร้านหมูกระทะในปั๊ม ร้านกระทะเหล็ก มาสั่งข้าวหลายอย่างพี่น้อง เรียกไม่ถูกกัน นี่ข้าวอะไรก็ ข้าวกะเพราเอ็นหมู อันนี้ก็ข้าวกะเพราหมูสามชั้นมะ พริกเกลือ หมูสามชั้น เรียกไม่ถูก นี่ข้าวผัดกะเพราขาหมูเยอรมัน แล้วก็อันนี้หมูนึ่งมะนาว แล้วนี่ข้าวผัดอะไร ข้าวผัดหมู แล้วนี่ข้าวผัดอะไรนะ ข้าวกะเพราหมูไข่ข้น แล้วข้าวนี่ข้าวไอ้อะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูกพี่น้อง ปีกไก่พี่น้อง มาพี่น้อง กินกันเลยพี่น้อง ได้เวลากินกันเลย เอา ได้เวลากินกันเลยพี่น้อง เหนื่อยเลยพี่น้อง เอากินนะ กินนะลูก กิน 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 มีน้ำก็มีน้ำ น้ำแล้วน้ำค่อยๆ อย่าไม่ถูกพี่น้อง เราคนบ้านๆ มากินข้าวนี่ นี่ปีกไก่ เขาทำข้าวรสชาติดีพี่น้อง หรอยไป ไม่ใช่แพงพี่น้องเหรอ 105 ข้าว 8 ข้าว โอ้ย ร้อน อันนี้ปีกไก่ทอดพี่น้อง ข้าวก็หรอยเป็นจริงพี่น้อง รสชาติของเขาดีพี่น้อง หมูมะนาว รู้ไหมเขาตอนนี้ น้ำหมูมะนาว หมูนึ่งมะนาว แล้วรสชาติก็ตามบ้านนะ ตากล้องไม่ได้กินเลย หาตากล้อง หลุดดาวตาย ตากล้องหมดรู้พี่น้อง คนไม่กินนะ ก็อยู่ มาหมูนึ่งมะนาวนี่กินได้ไหม เดี๋ยว แรงจัดดิ แรงนักมะนาวไม่เบื่อ เอาของไม่เบื่อครับ มาต้องย่องแรงเลย ก็เหนียว ก็ฮะ อยากกินมากินได้นะพี่น้องนะ ไม่ใช่บ่าวสิทธิ์รีวิว ไม่ใช่ มากินได้เลย ตังมาไม้พี่น้อง หายเหนื่อยเลยพี่น้อง อิ่ม อิ่มเลย ขอครับพี่น้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสิทธิ์กันนะพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปพี่น้อง และคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาอะไรมาฝากพี่ฝากน้องเราพี่น้อง และไปกินที่ไหน เพื่อ ถ้าว่าคลิปนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง มีความสุข รวยเงินรวยทอง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปพี่น้อง เอฟซีทุกคนทั้งใหม่ทั้งเก่าเลยพี่น้อง คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง